บทที่ห้าหลงเย่เทียนสองจุดจุดจุดอึเสียงครางออกมาเบาๆทำให้หญิงสาวมีเลือดออกที่มุมปากและคูกอเข่าหนึ่งข้างใช้กระบี่ค้ำพยุงไม่ให้ล้ม และสายตามองชายชุดดำตรงหน้าด้วยสายตาเคลียศแค้นชายชุดดำตรงหน้าและเหงื่อออกมาเต็มหน้าสวย ชายชุดดำตรงหน้ามองมาด้วยสายตาเย็นชาพร้อมกล่าวออกมาเบาๆยอมจำนนเสียเถอดจะได้มิมีการบาดเจ็บตายเกิดขึ้นชายชุดดำจางชิงกล่าว เฮ้อจะทำไรก็ทำไม่ต้องมากเรื่องหญิงสาวกล่าวด้วยความเด็ดเดี่ยว เอาละไปจับตัวมาไดเลวอจางชิงเอ่ยบอกลูกน้องตัวเองชายชุดดำที่เหลือกำลัง จะเข้าทำการจับกุมหญิงสาวนั้นได้มีเสียงเสียงหนึ่งดังขั้นพร้อมกลิ่นอายพลังระดับสวรรค์ชั้นสูง เซียวเอ๋อและพร้อมกับพุ่งตัวพร้อมฝ่ามือที่ซัดออกไปเต็มกำลัง ฝ่ามือมังกรปฐพีพลังมหาศาลอัดอั้นพุ่งเข้าใส่อย่างหนักหน่วงและคอลืนความร้อนล้อมรอบ เข้าใส่อย่างรวดเร็วหือออจางชิงเห็นเช่นนั้นรีบใช้ฝ่ามือรับการกะแอทบอย่างรวดเร็ว ตุ้มมอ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 บึ้มมอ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  เย่เซียนก้าวถอยหลังกลับไปสามก้าวและจางชิงก็ถอยหลังไปสองก้าวเนื่องจากหลักที่มานอดีกล่าวทำให้การรับฝ่ามือ ในครั้งนี้ได้เปรียบครึ่งก้าวเย่เซียนมองหน้าชายชุดดำพร้อมเอ่ยออกมาว่า นางชิงเจ้ามาทำไรที่นี่เหตุใดเจ้ามาทำร้ายภรรยาข้า ฮ่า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 นายน้อยเป็นไงบ้างสบายดีไหมขอรับจางชิงกล่าวไม่ต้องยอกย้อนรีบตอบมาพวกเจ้ามาทำไรที่นี่เย่เซียนกล่าว ขออภัยนายน้อยข้าทำตามคำสั่งของท่านผู้นำขอรับจางชิงกล่าว สิ่งที่พวกเจ้าทำกับตระกูลข้าพวกเจ้ายังไม่พอใจอีกหรือ เย่เซียนกล่าวบทที่หกหลงเย่เทียนสามห้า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 นายน้อยเรื่องนี้ท่านต้องตามพวกข้าไปถามท่านผู้นำเองนะขอรับจางชิงพูดพร้อมค้อมหัวลงลักนอบน้อม หรือให้ตามไปหรือคงไม่มีวันสิ่งที่พวกเจ้าทำกับตระกูลข้าแวะยังไงข้าก็ต้องทวงคืนแน่นอนเย่เซียนกล่าวพร้อมเตรียมโคจรพลังปราณเพื่อเข้า โจมตีอีกครั้งอืมมอมอมิลลิเมตรพวกเจ้าเข้าจับกุมแม่นางก่อนจะดียวอข้าจัดการเอง จางชิงกล่าวพร้อมเร่งพลังปราณเข้าต่อสู้เพื่อเตรียมรับมือเขาเซียนสองพลังระดับสวรรค์ชั้นสูงปะทะกันดังสนั่นหวั่นไหวอไปทวพื้นที่รอบๆสนั่นหวั่นไหวอแรงลมที่เกิดจากปราณฟ้าดินพัด หมุนเป็นเกลียวคล้ายพายุหมุนนวลไปรอบๆรอบๆและทั้งสองก็พุ่งเขาใส่กันเต็มอัตราพลังที่มีซัดอัดกระแทกกันเสียงดังสนั่น หมัดมังกรปฐพีย่อเอากอกกกหมัดพอยักษ์เพลิงอื้อบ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 อจุดอู้มอมอมอบีมอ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  บทที่เจ็ดหลงเย่เทียนสี่อุบอบอเย่เซียนถอยออกมาพร้อมกุมไปที่หน้าอกและมีเลือดไหลที่มุมปากกัดฟันกำหมัดแน่นตามองไปที่ชายชุดดำ พร้อมหอบหายใจอย่างเหนื่อยล้าชายชุดดำจางชิงก็ไม่ต่างกันแต่ดีหน่อยที่เขาไม่สูญเสียพลังไม่มากเนื่องจากมีการฝึกฝนมาตลอดผิดกับทางเย่เซียน ที่ไม่ค่อยได้ฝึกฝนแถมพลังยังไม่สมบูรณ์เนื่องจากใช้พลังไปมากระหว่างการหนีออกจากตระกูล และมีการบาดเจ็บที่ยังมิได้การรักษาคุณชายท่านยอมเถอะหากมีการต่อสู้อีกคงมีการสูญเสียเป็นแน่หากยอมท่านก็อาจมีชีวิตอยู่และตามพวกเรากลับตระกูลด้วย ขอรับชายชุดดำจางชิงกล่าวและด้วยความเป็นห่วงลูกและสอสมีทำให้นางพลั้งปากเอ่ยออกมาด้วยความร้อนรนโดยที่ยังมิได้คิดให้ถ้วนที ท่านพี่ยอมพวกเขาเถอะหากไม่ตายเรายังมีโอกาสตามหาเทียนเอ๋อยุนะเจ้าค่ะท่านพี่ นางกล่าวเซี่ยวเอ๋อหยุดกล่าวได้แล้วพวกเขาเลยในยอมปล่อยเราไปเย่เซียนกล่าวบอกด้วยความร้อนรนในใจดั้งไฟแผดเผา ทั้งห่วงภรรยาและลูกแต่ลูกคือความลับที่เอาไม่อาจแพร่งพรายออกมาในสถานการณ์แบบนี้จึงอดทนไว้ก่อนแต่ในใจเป็นห่วงลูกมาก เอ๋เทียนเอ๋อคือใครหรานายน้อยจางชิงกล่าวถามด้วยความแปลกใจใคร่รู้ ไม่มีอะไรไม่เกี่ยวกับเจ้าจะทำอะไรก็รีบทำเย่เซียนกล่าว โอ้เป็นเช่นนั้นหรือนายน้อยจางชิงยิ้มออกมาและกล่าวพวกเจ้าเข้าไปค้นดูสิมีใครอื่นอีกในบ้านนี้จางชิงกล่าวขอรับชายชุดดำรีบเข้าไปในบ้านอย่างรวดเร็วท่านฉลาดมากน่ายอน้อยที่ยอมจำนนขืนต่อสู้กันเป็นสิบเป็นร้อยกระบวนท่ามีแต่ท่านที่เสียเปรียบทั้งท่านยังมีการบาดเจ็บจากครานั้นยังมีได้รับการรักษาอีกทั้งพวกข้ามีระดับราชันชั้นต้นขั้นสูงมาด้วยท่านคิดว่าจะชนะอยู่หรือจางชิงกล่าวถาม เออหากข้ามีบาดเจ็บคงต้องลองวัดดวงไปแล้วข้ามีกลัวหอรออกอ อีกเย่เซียนเอ่ยพร้อมกับกะอักเลือดออกมาเซียวเซียเห็นเช่นนั้นก็เขาไปพยุงสามีทันที ท่านพี่เซียงอเซียวเอ่ยข้ามีเป็นไรสบายใจได้เย่เซียนกล่าวท่านพี่ข้าขอโทษนางเอ่ยเบามิเป็นไรหรอกข้าเข้าใจเย่เซียนกล่าวสักพักชายชุดดำก็ออกมารายงานกับจางชิงว่า หัวหน้าขอรับไม่พบใครเลยในนั้นแต่มีร่องรอยออกจากที่นี่ไปทางป่ารอยหนึ่งขอรับชายชุดดำกล่าวรายงาน อืมส่งคนออกค้นหาและตามรอยไปให้พบเราจะรออยู่ที่สักพักไปจัดการใดก็แล้วชายชุดดำจางชิงกล่าวออกมา ขอรับชายชุดดำที่มารายงานเอ่ยตอบและจากไปทันที เจ้าเจ้าจะทำอะไรเซียงอซียอวอไอยอ ไม่มีอะไรข้าแค่ค้นหาสิ่งที่พวกเจ้าปิดบังแค่นั้นจางชิงเอ่ย ไม่นะนางเอ่ยพร้อมมีน้ำตากลอใจเย็นไปเซียวเอ๋อข้าเชื่อว่าเขาจะไม่เป็นไรเย่เซียนเอ่ยปลอบใจภรรยาพร้อมโอบกอดให้กำลังใจ หลังจากได้รับคำสั่งแล้วชายชุดดำทั้งสามก็ออกติมตามร่องรอยที่ชิงชิงพาเย่เทียนหนีออกมาและแม้มีการต่อสู้ที่ดูนานแสนนาน แต่การต่อสู้ผ่านไปแค่ครึ่งชั่วยามเท่านั้นและตอนนี้นางเองก็อุ้มเย่เทียนหนีเข้าป่าบรรพกาลมาหลายลี้แล้วกำลังจะเข้าเขตในของป่า เพื่อเอาตัวรอดนางจึงยอมเสี่ยงเข้ามาเมื่อเหตุการณ์ผ่านไปค่อยหาทางออกมาแต่ที่น่าแปลกใจคือเด็กน้อยเย่เทียนตั้งแต่ที่นางอุ้ม ออกมามิเคยร้องไห้เลยคล้ายกับรับรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชิงงชิงชิงพาเย่เทียนวิ่งเข้าไปในป่าแม้มีความเร็วแต่ที่นางอุ้มอยู่จึงไปเร็วไม่ได้เท่าที่ควร แม้นางจะเป็นผู้ฝึกตนชั้นนภาขั้นต้นแต่ด้วยพาเด็กน้อยมาด้วยทำให้ความเร็วลดลงไปกล่าวครึ่ง เฮ้นั่นใช่ไหมคนที่เราตามมาหาหนึ่งในชายสามคนที่มาเอ่ยขึ้น น่าจะใช่คงมิมีใครระมาวิ่งเล่นในป่านี้แน่ๆชายอีกคนกล่าวดีงั้นเราไปดูสิว่าใช่ไหมอีกคนกล่าว นายน้อยดูท่าพวกเขาจะตามมาทันแล้วเราจะทำไงดีนางกล่าวอย่างร้อนรน และยังอุ้มเด็กน้อยวิ่งต่อไปเรื่อยไปเฮ้หยุดเดี๋ยวนี้หากวิ่งต่อไปข้างหน้าเป็นหน้าผาแล้วนะดอกจันชายคนหนึ่งกล่าว หญิงสาวได้ยินเสียงก็หันกลับไปพร้อมซัดอาวุธขนาดเล็กที่เรียกว่ามีดออกมาอย่างรวดเร็ว ทำให้เฉียดหน้าชายคนหนึ่งไปปักที่ต้นไม้ใหญ่และมีรอยเลือดออกตรงบาดแผลที่หน้าของเขาบริเวณแก้ม ชายหนุ่มจึงซัดฝ่ามือออกไปและด้วยพลังที่เหนือกล่าวจึงทำให้พลังนั้นรุนแรงพอที่จะขยี้ร่างเล็กของหญิงสาว ให้ได้รับบาดเจ็บถึงชีวิตได้และพลังยังส่งผลถึงเย่เทียนที่นางอุ้มอยูเอได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกด้วย นางกระเด็นไปที่ตรงหน้าผาอีกสี่ก้าวก็ถึงหน้าผาแล้วชายชุดดำตามมาทันจึงหยุดและพลิกตัวนางกลับมาดู เฮ้อข้าว่าคงไม่รอดดูสภาพแล้วอีกไม่นานก็คงสิ้นใจส่วนเด็กนั้นใครจะคิดว่านางอุ้มเด็กแวะเด็กเองก็บาดเจ็บสาหัส คงอีกไม่นานเพราะดูแล้วชีพจรก็ขาดจุดตันเถียนก็ถูกทำลายคงไม่น่ารอดเอาละเรากลับเถอะรายงานตามนี้แหละชายชุดดำกล่าวขึ้นแล้วพากันจากไปใช้เวลาไม่นานก็กลับมาถึงที่ที่เคยต่อสู้กันแล้วจึงรายงานว่าหัวหน้าใหญ่ขอรับเราพบเพียงหญิงสาวกับเด็กแต่ตอนนี้เสียชีวิตหมดแล้วขอรับชายชุดดำกล่าวพร้อมข้อมหัวรายงานอืมจางชินกล่าวส่วนทางเซียงอเซียวพอได้ได้ยินก็กรีดร้องออกมาอย่างแรงพร้อมสลบไปในอ้อมกอดของสามีและน้ำตาไหลไม่หยุดด้วยความเสียใจ พวกเจ้าว่าไงนะเย่เซียนกล่าวถามทั้งที่ใจสั่นใหญ่ราวกับฟ้าฟาดลงมาที่ร่างตนมันเจ็บปวดหัวใจเขาปวดร้าวเกินบรรยาย พร้อมกับกระอักเลือดออกมาคำโตหือเออเจ้าสนใจทำไมละนายร้อยเรื่องแค่เล็กน้อยเองจางชิงกล่าว หรือข้าขอสาบานข้าจะทำให้พวกเจ้าอยู่มีซุยตายในวันข้างหน้าข้าขอสาบานเย่เซียนกล่าวเพราะตอนนี้เขาทำอะไรมิวก็ เพราะถูกผนึกพลังแว้ตั้งแต่ตอนที่เขายอมตามที่ภรรยาขอร้องแว้จึงทำให้เขาเจ็บแค้นมาก เอาละจะยังไงท่านก็ไปคุยกับท่านผู้นำตระกูลเองว่าจะอยู่หรือตายจางชิงกล่าว เอาละเรียกเรือบินมารับเราเลยจะได้รีบกลับกันสักทีจางชิงบอกชายชุดดำอีกคนให้เรียกเรือบินมารับ และพวกเขาจะได้กลับไปรับรางวัลจากท่านผู้นำตระกูล บทที่แปดเกิดใหม่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่อืมมอมอนี่นะที่ที่พวกเจ้าอยากมาทวีปชั้นต่ำนี่นะแต่เอาเถอะเราลองไปหาลูกหลานข้าหน่อยแล้วกันหนหนก็เอามาแล้วชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาเอ่ยขึ้นเบาๆพร้อมกับหอบไปบนฟ้าสูงผ่านเมฆมากมายรายล้อม ฟิววอวอวอหลังจากที่พวกขายชุดดำจากไปได้ไม่กี่ชั่วยามชายหนุ่มก็ปรากฏตัวและหอบเข้าไปยังทางป่าบรรพกาล และแล้วสายตาเขาก็เจอเข้ากับภาพหญิงสาวนางหนึ่งพยายามตะเกียกตะกายไปหาเด็กน้อยที่นอนหมดสติอยู่ไม่ห่างจากนาง ทางด้านหญิงสาวนางก็พยายามตะเกียกตะกายพาร่างของตนไปหาเด็กน้อยที่อยู่ไม่ไกลทั้งๆที่นางก็บาดเจ็บสาหัส จนไม่มีแรงแม้ขยับกายสุดเท่ายอนางก็ไปไม่ถึงเด็กน้อย นางน้ำตาไหลออกมาด้วยความสงสารเด็กน้อยยิ่งนัก ระหว่างที่นางกำลังพยายามอยู่นั้นได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งลอยลงมาจากฟากฟ้ารูปอร่างงอหล่อเหลาหญิงสาวตกตะลึงกับรูปปอโฉมที่งดงามของชายหนุ่มคอนี้ อืมมอแม่นางใหญ่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้แล้วเจ้าเป็นไรบ้างชายหนุ่มกล่าวถามหญิงสาวชาช่วยชาช่วยนายน้อยของข้าด้วยเถิดท่าท่านนางพยายามพูแม้ตะกุกตะกักแต่พยายามพูดให้ได้ใจความ เพื่อให้ชายหนุ่มได้ช่วยเหลือนายน้อยของนางที่นอนหมดสติอยู่ตรงหน้าเขาก่อนที่นางจะขาดใจหมดสิ้นลมหายใจ สุดท้ายของนางที่พยายามขอร้องชายหนุ่มเฮ้อไงก็เอาเถอะเราจะช่วยตามที่ช่วยได้แล้วกันชายหนุ่มกล่าว แล้วหันมามองที่เด็กน้อยที่นอนสลบอยู่แต่ก็มีลมหายใจที่รวยรินลอมาหายใจอ่อนลงรี่ออยมยมกทำให้ชายหนุ่มคิ้วขมวดเข้าหากัน เพ่งมองเด็กน้อยด้วยความสนใจอืมมอธรรมดาเด็กทั่วไปถ้าโดนหนักขนาดนี้ไม่น่ารอดมาได้ถึงเพียงนี้แต่ทำไมเด็กนี่ถึงยังมีลมหายใจอยู่ชายหนุ่มกล่าวเบาๆในขณะนั้นสิ่งที่อยู่ในผลึกแก้วทั้งสองก็มีอาการสั่นหายวอขึ้นและส่งแสงอ่อนๆออกมาทำให้ชายหนุ่มหันมามองแล้วกล่าวว่า หือออเจ้าคิดว่าเขามีความเหมาะสมกับพวกเจ้าหรือชายหนุ่มว่าออกไป สองสิ่งที่อยู่กับเขาเรืองแสงกระพริบเบาๆทั้งสองชิ้นอืมมอเอาเถอะถ้าพวกเจ้าว่าเช่นนั้นข้าก็จะลองดูจะช่วยเขาสักคอรงและถ้าเขาผ่านการทดสอบและขึ้นมาหาข้าได้ข้าก็จะรับเขาเป็นผู้สืบทอดต่อจากข้อเอาเช่นกันชายหนุ่มชุดขาวเอ่ยออกมาแล้วใช้ตาที่พิเศษมองไปยังร่างของเด็กหนุ่มที่นอนหายใจรวยรินอยู่ก่อนจะพึมพำว่าอืมมิลลิเมตรเส้นชีพจรฉีกขาดแถมตันเถียนยังถูกทำลายจนย่อยยับและเสียเลือดมากนักอืมมิลลิเมตรชายหนุ่มวิเคราะห์อาการของเด็กน้อยแม้ตั้งแต่มายังมิแต่ต้องสิ่งใดแต่เขาสามารถรับรู้ได้ทุกอย่างในสิ่งที่ต้องการรู้ เอาละเมื่อเสียเลือดมากก็ต้องเปลี่ยนถ่ายสายเลือดก่อนเลยละกันชายหนุ่มกล่าวแล้วชายหนุ่มก็วาดมือออกสร้างม่านพลังที่แข็งแกร่งขึ้นมาครอบบริเวณแวทันทีเนื่ององค์จากใช้เวลาในการเปลี่ยนถ่ายนานเราตั้งสร้างค่ายกลเร่งเวลาแวสักเล็กน้อยกล่าวจบก็วาดค่ายกลเร่งเวลาครอบไปที่เด็กน้อย ทันทีพอหรือบอบทที่เก้าเกิดใหม่สองม่านพลังของค่ายกลครอบร่างเด็กน้อยขึ้นทันทีแล้วชายหนุ่มก็เอาขวดเลือดสีทองออกมาแล้วเปิดฝาพลังสีทองล้นออกมากระจายไปทั่ว แต่ไม่สามารถออกไปข้างนอกได้เพราะมีม่านพลังครอบแวอยู่ชายหนุ่มใช้พลังเอาหยดเลือดออกมาจากขวดคอลิสตันสีใส มันค่อยๆลอยออกมาและลอยไปยังเด็กน้อยที่นอนหายใจรุยรินอยู่มันลอยตรงไปยังหน้าอกข้างซ้ายที่ตรงหัวใจของเด็กน้อยก่อนค่อยๆลอยลงไปสัมผัสกับผิวตรงหน้าอกแล้วค่อยๆซึมหายเข้าไปในร่างกายเด็กน้อย อืมมอเริ่มกระบวนการเปลี่ยนถ่ายชายหนุ่มวาดมือเบาๆขั้นตอนการเปลี่ยนถ่ายสายเลือดเริ่มขึ้นเลือดสีทองเริ่มไหลเข้าสู่หัวใจ แล้วไหลไปตามร่างกายเส้นเลือดทุกเส้นที่เลือดสีทองไหลผ่านจะผสานหลอมรวมและขับเลือดเสียที่เป็นพิษออกทั่วร่างกายแล้วสร้างเม็ดเลือดใหม่ขึ้นมาที่แข็งแกร่งกระบวนการนี้ทำซ้ำไปซ้ำมานานห้าชั่วยาม จึงแล้วเสร็จแต่ภายนอกผ่านไปไม่นานที่ใช้เวลาเท่านี้เพราะมีค่ายกลเร่งเวลาและมีชายหนุ่มค่อยช่วยเหลือในการเปลี่ยนถ่ายจึงเร็วขึ้น เอาละขึ้นตอนเปลี่ยนถ่ายสายเลือดผ่านไปแล้วอืมมอมิลลิเมตรชีพจรคงที่ได้เร็วดีมากแม้อยู่ในค่ายกลเร่งเวลาก็ตามหรือว่าจะมอบกายพิเศษสักอย่างให้ดีไหมนะแต่เอาแวะก่อนแล้วกันมาต่อเลยแล้วกันชายหอนุ่มกล่าวพึมพร่ำเบาๆ เอาละได้เวลาของเจ้าแล้วหวังว่าจะไม่เสียใจในสิ่งที่เจ้าเลือกนะและข้าจะคอยดูการเติบโตของเขาเช่นกันชายหนุ่มกล่าวว่าแล้วขอวอดอตอลิสตันก็ลอยมาแล้วเปิดฝาออกแล้วก็ส่งพลังที่ยิ่งใหญ่ออกมาแล้วก็มีร่างจิตวิญญาณของกิเลนสีทองออกมาโค้งหัวให้ชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้า ก้อนค่อยๆลอยเข้าสู่ร่างกายเด็กน้อยกระบวนนี้ได้ทำการเปลี่ยนเส้นชีพจรของเด็กน้อยใหม่หมดโดยการทำลายชีพจรเดิมทั้งหมด แล้วสร้างขึ้นมาใหม่แม้จะเจ็บปวดเด็กน้อยก็มีสีหน้าแสดงความเจ็บปวดออกมาแต่ยังหลับไม่ได้สติเช่นเดิมการสร้างค่อยๆสร้างไปที่ละส่วนใช้เวลานานกล่าวการเปลี่ยนเลือดเล็กน้อย เอาละข้าก็อยากรู้ผู้มีชีพจรจากพรรอดิเทพกิเลนทองจะยิ่งใหญ่แค่ไหนนอฮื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 อชายหนุ่มยิ้มเบาๆเมื่อกระบวนการภายใต้ค่ายกลเวลาได้เสร็จสิ้นลงชายหนุ่มก็ใช้พลังปราณเข้าปรับสมดุลในร่างกายของเด็กน้อยอีกหนึ่งเคอ แล้วเรียกขวดคอลิสตันสีใสอีกไปออกมาใช้พลังเปิดขวดออก พลังอันยิ่งใหญ่มหาศาลได้กระจายออกมาพร้อมร่างมังกรสีทองปรากฏ มังกรทองโค้งหัวให้ชายหนุ่มแล้วลอยไปยังหน้าท้องของเด็กน้อยก่อนซึมหายเข้าไปเช่นกัน